อันนี้เป็นปีส่วนตัวผมดูเป็นปี12ด้วยซ้ำไป นะครับแต่ใบในตลับที่เจ้าของท่านได้มาเนี่ยท่านเขียนไว้ปี13นะครับพระปี1 1 1 1 2 1 3เนี่ย จุดสังเกตแรกๆเลยเพื่อนๆดูนะครับตรงบัวเนี่ยจะเริ่มเป็นเม็ดแล้ว นะครับถ้าปี1 1 1 1 2 1 3อย่างเงี้ย10เนี่ย ตรงบัวตรงเนี้ยนะครับบัวจะเริ่มเป็นเม็ดๆแล้วถ้า08 09เนี่ย ตรงนั้นเขายังไม่มีการปรับแต่งแม่พิมพ์เนี่ยอันนั้นบัวจะไม่ค่อยเห็นนะครับอย่างเงี้ยบัวเป็นเม็ดๆแล้วเห็นไหมฮะ แต่อันนี้จริงๆส่วนตัวผมมาดูเป็นปี12แต่ในตลับนะครับ เขาเขียนไว้เป็นปี13นี่ผมได้มาพร้อมตลับโบราณจารึกชื่อเจ้าของด้วย และผมก็ไป search ชื่อโอ้โห ลูกชายผมเห็นแล้วขึ้นเลยบอกป้าขอเก็บไว้ได้ไหม จังหวะว่าเจ้าของเนี่ยมี บันทึกนะครับตอนที่ไป รับเสด็จนะครับรัชกาลที่9ตอนที่ท่านมา ประพาสมาที่ อะไรอ่ะเป็นทหารอากาศนะครับ นี่ดูง่ายดีอันนี้เป็นเนื้อเป็นผดๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเนื้อแตกลายงาแบบเป็นผดๆอย่างเงี้ยนะครับ ยิบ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 อย่างเงี้ยถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะเล่นง่าย พิจารณาง่าย นะครับ พิจารณาง่ายนะครับแล้วพระปี1213เนี่ยพระเขาจะเริ่มหนา พระเขาจะหนาถ้า08 09เขาจะบางกว่า นะครับและคนที่ได้มาส่วนมากนะครับท่านจะ เอาทองไปปิดไว้ที่หลังพระ นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องเล่านะครับฟังเข้ามาเขาบอกว่าเวลาในหลวงท่านพระราชทานเนี่ยท่านบอกว่าให้เอาทองเนี่ยปิดที่หลังพระ เปรียบเสมือนการทำความดีนะครับไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น นะครับเราเขาบอกว่าถ้าปิดทองที่หลังพระปิดมากๆๆๆเดี๋ยวเขาจะล้นมาข้างหน้าเองเหมือนการทำความดีนะครับ ถ้าทุกคนปิดทองข้างหน้าไม่ปิดข้างหลังเนี่ยนะครับความสวยงามขององค์พระคงจะสวยงามไปทั้งหมดไม่ได้นะครับก็ต้องมีทั้งปิดทองทั้ง ด้านหน้าและก็ด้านหลังพระด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายดีนี่ก็เช่ามาหลายแสนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นงานลูกชาย จังหวะไป search ชื่อเจ้าของโอ้โห มีจารึก ประวัติศาสตร์พอดีว่า ไปรับเสด็จในหลวงนะครับเป็น คนคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาวุธปืนตอนที่ท่านเสด็จมาที่ ทหารอากาศนะครับ อย่างเงี้ยดูง่ายดีเนื้อนี่เป็นยิบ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 อย่างเงี้ยอย่างนี้แตกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับดูง่ายดี นะครับจะมี มวลสารค่อนข้างชัดเจนอย่างนี้นะครับแล้วข้างๆรอยปาดพวกนี้จะต้องเป็นรอยผดๆหมดเลยถ้าเป็นรอยปาดคมๆไม่ได้นะครับเขาไม่ให้เล่นนะครับจิตรลดาเล่นง่ายๆเนี่ยตัวรอยปาดจะต้องขึ้นเป็นผดหมดเลย ถ้าเป็นรอยปาดแล้วขึ้นมาเป็นคมๆคมๆแล้วไม่มีรอยเนอะๆแบบนี้ ถือว่าไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีมวลสารนะครับมี เขาเรียกว่า เป็นใหญ่ๆก็มี นะครับ มีเขียวๆมีเม็ดแดงมีใหญ่ๆใหญ่ๆขาวๆเนี่ยจำเป็นต้องมี นะครับ เนี่ยแล้วก็รอยปาดข้างๆเนี่ยจะต้องมีเป็นผดขึ้นแบบนี้ทับรอยปาด แต่ถ้าเกิด ขึ้นมาเป็นรอยปาดคมๆเนี่ยไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยดูง่ายดีพอดีอันนี้เป็นงานลูกชายนะครับเช่ามา600,000มั้งนะครับได้มาพร้อมตลับอย่างนี้เลย นะครับแต่ตลับเขามีชื่อเจ้าของผมขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับเพราะว่า เราให้เกียรติเจ้าของเก่าผมไป search ประวัติชื่อเจ้าของพระโอ้โหเขาเป็นนายทหารอากาศ นะครับในวันที่ท่านเสด็จไปที่ กรมทหารอากาศเนี่ย คุณลุงเจ้าของเนี่ยน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะนะครับ ท่านเป็นคนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาวุธปืนที่ท่านไปเสด็จไปดูแล้วก็คงเลยรับพระราชทานมานะครับในตลับเนี่ยเขาจะเขียนเลยรับพระราชทานเมื่อ วันที่ สิงหาปี13นะครับ นี่คนดู900กว่าคนนะครับอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับแล้วพระพวกปี1213เนี่ยรอยจะมีรอยปาดแล้ว นะครับถ้าเป็น0809จะไม่ค่อยมีรอยปาดด้านหลังนะครับแล้วพระองค์นี้1213เนี่ยจะหนา นะครับจะหนา อันนี้เช่ามา600,000มั้งนะครับ ก็ถือว่าเราก็เนี่ยถ้าเราเจอเนื้อด้านหน้าแตก ระแหงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นพระที่พิจารณาง่าย ขึ้นเป็นผดๆอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเป็นปี12ด้วยซ้ำไปแต่ว่า ในประวัติเจ้าของตลับทำตลับเนี่ยเขาเขียนว่าเขาได้มาเมื่อปี13นะครับไม่ว่าจะเป็นปี12 13เนี่ยเล่นง่ายนะครับอย่างที่บอกครับตั้งแต่ปี11ขึ้นไปเนี่ยบัว ตรงนี้จะเป็นเม็ดๆแล้วแต่ถ้า08 09บัวเขาจะไม่ค่อยติด นะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับต้องการแบ่งให้บูชานะครับติดต่อผมได้นะครับ0917271991นะครับ รับเช่าบูชาถึงบ้านราคาอยากเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่พูดคุยกันนะครับไม่เอาเปรียบกันนะครับ ผมเช่ามีกำไรบ้าง ก็ยินดีรับใช้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเนื้อยิบยิบแบบนี้ อันนี้เขาเรียกเป็นพระโซนแบบพิจารณาง่ายนะครับแล้วข้างๆรอยปาดอย่างเงี้ยเป็นรอยเนอะๆอย่าให้มีเป็นรอยคมๆแบบปาดคมๆเหมือนมึงปาดใหม่ๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอย่างนั้นไม่ได้นะครับเขาห้ามเล่นนะครับ ดูง่ายดีนะครับพระปี12ปี13เนี่ยจะหนาทุกองค์ จะหนาทุกองค์นะครับจริงๆข้างล่างนี่มวลสารนี่ เขาเรียกว่า เนื้อเขาเหมือนเราซื้อขนม เป็นชั้นๆชั้นๆน่ะ หมูเป็นชั้นๆนะเขาเรียกหมูอะไรนะแม่ที่ใส่ บอกไม่ถูกอ่ะเนี่ยบางทีพระบางอย่างเราก็ต้องจินตนาการแล้วก็เอามาเปรียบเทียบแล้วก็มาจำนะครับว่าของแบบนี้ดูแล้วเราอย่างนี้นี่อันนี้เม็ดแดงชัดเลยเห็นไหมฮะ เม็ดแดงเม็ดเขียวแล้วยิ่งใหญ่ๆเนื้อใหญ่ๆ นะครับ อย่างเงี้ยดูง่ายดีพอไป search ประวัติโอ้โหลูกชายผมขึ้นเลยโอ้โหป้าไม่อยากขายเลย นะครับ อย่างเงี้ยก็ดูง่ายดีนะครับ พระได้หนาแล้วก็องค์นี้ก็สวยดีด้วยพระปี1213นี่พระเขาจะคมลึกขึ้นมาอีก บางองค์มีจมูกขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจำไว้นะครับถ้าเจอมีเนื้อยิบๆแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นพระที่พิจารณาง่าย นะครับ นี่เจ้าของเขาปิดทองมานะครับอยู่ในตลับนี่เรียกว่า โบราณเลยนี่ ตลับอย่างนี้เลยนะครับ